เพชรสหรัตน์เคลื่อนไหวถึงจ๊ะนงผณี เรียกได้ว่ากรณีของนักร้องลูกทุ่งสาวตั๊กแตนชลดาโพสต์ฟาดเดือดถึงนักร้องลูกทุ่งสาวรุ่นน้องจ๊ะนงผณีมหาไทยและพิธีกรดังเอมวิทยวัฒน์รัตนบุญบารมีล่าสุดด้านสาวจ๊ะก็ได้ออกมาโพสต์ตอบโต้โดยระบุว่าจบนะคะอักษรย่อจออไม่ได้ทะเลาะกับใครค่ะส่วนเรื่องแชทลับใครมีส่งมาเลยเพราะเจ้าตัวเอมเองก็ไม่เคยพูดถึงพี่เขาเลยค่ะไม่เคยเจอกันด้วยอย่าโยงอย่าพิมพ์สนุกกันไปค่ะคนโดนโยงไม่สนุกด้วยนะคะล่าสุดนักร้องดังเพชรสหรัตน์ก็เคลื่อนไหวโดยเข้าไปแสดงความคิดเห็นบนโพสต์ของจ๊ะที่ได้โพสต์ว่าคำว่ารักมันเป็นคำที่พูดยากสำหรับพวกเราแต่ทุกครั้งที่พูดมันคือสิ่งที่บ่งบอกว่าพร้อมเคียงข้างกันเสมอทุกเรื่องทุกเหตุการณ์จะทำให้คุณรู้จักใจคนโดยเพชรได้เข้ามาคอมเมนต์เป็นอีโมจิชูสองนิ้วให้ด้วย